นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบสี่ เส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน ณ ลานมิ่งเมือง ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่า เป็นโครงการพัฒนาต่อยอดเครื่องประดับ เพื่อการท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่เชิงสร้างสรรค์ บนถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับในกรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่บางรัก สัมพันธวงศ์ และพระนคร ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่และเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของชุมชนเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนาน เป็นแหล่งที่รวมพหุวัฒนธรรม และงานฝีมือการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับ ที่มีอัตลักษณ์สร้างการจดจำ นำซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นให้ทั่วโลกได้เห็นมากยิ่งขึ้น
ครับวันนี้มาเปิดงาน Bangkok Jewelry Week นะครับให้สถาบันอัญมณี ผมเองเนี่ยเป็นคนทำจิวเวลรี่มาก่อนนะครับทำอยู่ตั้งเกือบสามสิบปีนะครับตั้งแต่เด็กตอนเรียนมหาลัยก็เริ่มทำงานแล้วนะครับพอคุณพ่อบังเอิญเสียไปก่อนครับผมก็เลยมีความคลุกคลีกับ จิวเวลรี่ค่อนข้างรู้ละเอียดนะครับแล้วก็ไปเรียน จี ไอ เอ เรียนเรื่องเพชรเรียนเรื่อง พลอยด้วยก็ความมีความรู้ครับตอนหลังมาพอมาเป็นนักการเมืองก็เลยไม่ได้ไม่ได้มายุ่งกับการทางธุรกิจนักแต่ ทราบดีครับว่าการพัฒนาอัญมณีของไทยเนี่ยก้าวขึ้นไปมากแล้วเราก็มีจุดดีจุดเด่นหลายเรื่องนะครับก็อยากคิดว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะต้องส่งเสริมเรื่องนี้ให้ ให้เป็นเรื่องหลักนะครับเพราะว่ามันมี value added สูงมากนะครับมีกำไรค่อนข้างดีแล้วก็มีการจ้างงานค่อนข้างเยอะก็อยากเห็นว่าการพัฒนาเรื่องอัญมณีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ปัจจุบันวันนี้เนี่ยทองขึ้นสูงสุดนะครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับคุณจิติรวยเละนะครับ <laughs> ก็ แนวโน้มทองก็ยังจะมีโอกาสขึ้นสูงขึ้นอีกนะครับในในมุมผมเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่า เมื่อความมั่นใจของดอลลาร์ลดลงเนี่ย ความคนก็หันมาถือทองกันเยอะประเทศต่างๆก็หันมาถือทองกันเยอะก็ทำให้ราคาทองเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเองเชื่อว่าอาจจะเห็นห้าหกหมื่นอันนี้ส่วนตัวนะครับแต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะทุกลงทุนก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและสถานการณ์ที่ของโลกที่เป็นอยู่เนี่ยโอกาสที่ทองจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสสูงผมไม่ได้เพิ่งพูดตอนนี้นะครับผมพูดตั้งแต่เดือนมกราแล้วตอน สามหมื่น เนี่ยผมก็บอกว่าคอยดูอ่ะทองจะขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มา สี่หมื่น กว่าละห้าหกหมื่นคงเห็นแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะฮะตอนห้าหกหมื่นผมเองก็คิดว่า การการถือ ทองการถืออัญมณีเนี่ยเป็นการกระจายความเสี่ยงของการเวของการถือทรัพย์สินของของคนนะครับ คนที่มีฐานะดีหรือว่าทั้งโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับเขาก็จะเลือกที่จะซื้อทองบ้างซื้อเพชรบ้างซื้ออัญมณีเก็บไว้ เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่จะเหมือนกับว่ารักษาคุณค่าได้ในระยะยาวนะครับผมเองก็เห็นว่าถ้าเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ทั้งโลกเขาคิดอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรจะส่งเสริมเพราะไทยเนี่ยมีความสามารถทั้งนี้นี้เยอะนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการ เผาพลอยเลือกพลอยตัดพลอยนะครับจนกระทั่งมาทำเรือนเครื่องประดับต่างๆนะฮะหรือการเจียเพชรเองเราเองก็มีความถนัดนะครับก็อยากเห็นว่า เรื่องนี้มีการจ้างงานค่อนข้างเยอะแล้วก็มี value added ในทุกขั้นตอนนะครับก็อยากเห็นว่าถ้าธุรกิจนี้ได้รับการส่งเสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราได้ประโยชน์เยอะมีการจ้างงานเยอะมีรายได้ของคนเยอะอันนี้คือสิ่งที่ที่มันคือศึกษามาเยอะฮะคือคลุกคลีมาด้วยตั้งแต่พอเอาพลอยมามาเผาพลอยก็ได้เงินกำไรอันส่วนหนึ่งละเอามาตัดพลอยอะไรพลอยได้คุณภาพก็ได้กำไรอีกส่วนหนึ่งละมามาเครื่องประดับแล้วมาขายก็ได้กำไรอีกส่วนหนึ่งละอันนี้คือสิ่งที่อยากจะจะบอกนะครับครับได้เอ่อค่อนข้างฟื้นแล้วนะครับมีการยอดขาย ห้าหก แสนล้านบาทเลยนะครับเอ่อถ้าถ้าถ้าเอาสัดส่วนทองออกก็ประมาณ สามสี่ แสนแนวโน้มก็ยังดีครับและยิ่งถ้าในกรณีที่ที่เรามีการท่องเที่ยวเยอะขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าชาวต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องการซื้ออัญมณีจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะให้ นักท่องเที่ยวเราเข้ามามาแล้วก็ใช้เงินมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรส่งเสริมอัญมณีให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าคนเข้ามาซื้ออัญมณีทีนึงเนี่ยมันได้เงินเข้าสู่ประเทศเยอะมากนะครับ value added สูงสูงมากบางทีเนี่ยเราเห็นก็มีแนวความคิดนะครับว่าเวลาเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยควรจะให้ผ่านร้านค้าเยอะๆจะได้ซื้อของกันเยอะๆอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราเองก็อยากจะส่งเสริมนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอยากทำอย่างไรให้ ทำให้เหมือนกับเป็นจริงๆแล้วอัญมณีไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าคนเข้ามาถึงเมืองไทยเขาจะคิดถึงเรื่องจิวเวลรี่นะไอการที่กระทรวงพาณิชย์เราออกเรื่องการ ใบค้ำประกันว่าสินค้านี้ใช่ไหมฮะไม่ให้มั่นใจได้ในการซื้อขายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยหลายครั้งในอดีตที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วถูกหลอกถ้าเรามาซื้อมีป้ายรับประกันเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเออได้ซื้อของที่มีคุณภาพนักท่องเที่ยวก็มั่นใจที่จะซื้อของได้อันนี้ก็เป็นสิ่งเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าจำได้ไหมครับเข้ามาถูกหลอกบ้างขายของแพงบ้างอะไรบ้างนักท่องเที่ยวก็เข็ดกันเราก็เราก็อยากจะมี มาตรฐานที่มั่นที่มั่นใจได้ว่าซื้อแล้วกลับไปเนี่ยได้มูลค่าเต็มหรือได้มูลค่าถูกกว่าที่ประเทศเขาขายนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้รู้ว่าเราก็จะพยายามเข้มงวดเรื่องนี้เพราะถ้าเสียชื่อไปเนี่ยประเทศไทยก็จะเสียชื่อในเรื่องใช่ไหมฮะคุณภาพของอัญมณีซึ่งเราต้องการจะรักษามาตรฐานนะอันนี้เรื่องนี้เราอยากเห็นอย่างนั้นจริงๆครับผมดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องหลักที่ที่เรายังสู้คนอื่นไม่ค่อยได้เนี่ยคือเรื่องดีไซน์นะผมว่าถ้าเราดีไซน์ได้เหมือนอิตาลีเหมือนฝรั่งเศสเหมือนประเทศ สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยนะเราก็จะสามารถที่จะทำให้ให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นมันมีพรีเซนเตอร์ดีๆนะฮะอย่างลิซ่าแบ็คพิงเนี่ยถ้าเกิดหรือหมูเด้งใส่อัญมณีได้อาจจะทำให้ดังขึ้น <laughs> ยกตัวอย่างอันนี้พูดเล่นนะฮะหมูเด้งนี่พูดเล่นก็ก็อยากให้เราเรื่องหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะฮะแล้วก็ value for money คือถ้าถ้าถ้าเกิดดีไซน์ที่ดีแล้วคนซื้อไปรู้สึกว่าเออคุ้มค่าการซื้อมาซื้อเมืองไทยเนี่ยอัญมณีได้คุณภาพดีราคาถูกเนี่ยผมว่าก็จะก็จะทำให้เรามีชื่อเสียงมากมากต่อไปนะครับขณะเดียวกันพอขายอัญมณีขายเยอะๆเนี่ยร้านทองก็ขายดีด้วยเพราะว่าใช้ประกอบ <laughs> ก็ทองก็ก็จะเป็นก็จะเป็น derive demand ส่วนหนึ่งของทองก็จะเป็นที่มาประกอบทำจิวเวลรี่นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับผมอ๋อก็การการจัดงานเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากเห็นการจัดงานแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นการส่งเสริมการขายฮะจริงๆแล้ววันนี้จัดได้ดีมากนะครับผมเองสมัยก่อนผมก็จัดงานอย่างนี้เลยนะฮะก็มีแฟชั่นโชว์มีนางแบบมาเดินแล้วใส่เครื่องจิวเวลรี่แต่ผมทำมาหลายสิบปีแล้วฮะวันนี้ได้เห็นอีกทีก็รู้สึกเออดีนะครับเป็นความรู้สึกว่าเออแล้วนางแบบแต่ละคนชุดเชิ้ตแล้วก็เครื่องประดับแต่ละอันเนี่ยมันก็ดูคลาสมากอยากอยากเห็นอย่างนี้บ่อยๆครับผมว่าการจัดแบบเนี้ยทำให้เรามี perception ของสินค้าไทยที่รู้สึกว่าได้คุณภาพแล้วก็ดูแล้ว up class นะครับนางแบบแต่ละคนก็ดูดีนะฮะเสื้อผ้าแต่ละคนใส่ออกมาก็ดูดีก็อยากเห็นการจัดงานแบบเนี้ยเยอะๆผมเชื่อว่าจะทำให้เอ่อถ้าถ่ายทอดไปเยอะๆนะฮะช่วยกันออกคลิปออกเว็บอะไรเยอะๆนะครับมันจะได้ทำให้กระจายให้รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอัญมณีเป็นศูนย์กลางของจิวเวลรี่ให้คนเข้ามาซื้อมาจับจ่ายใช้สอยกันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นและฟื้นขึ้นนะครับและอย่างหนึ่งก็คือค่าเงินบาทขายให้ให้มันถูกมาลงนิดเดียวมันแข็งมันอ่อนอยู่ไม่กี่วันเริ่มแข็งอีกแล้วเวลาส่งออกอัญมณีเนี่ยค่าเงินบาทมีผลกระทบมากถ้าค่าเงินบาทอ่อนหน่อยเนี่ยการส่งออกอัญมณีจะดีขึ้นคือคือผมผมสมัยก่อนเนี่ยผมก็ขายของไปส่งออกของผมส่งออกเนี่ยเวลาแลกกลับมาแลกเป็นดอลลาร์เป็นบาทเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าต่างกันสองสามบาทเนี่ยโอ้โหมันมันต่างกันเยอะมากนะครับก็เลยอยากอยากฝากว่าถ้าถ้าทำอย่างไรให้ค่าเงินบาทอ่อนเราก็สามารถที่จะแข่งขันในเรื่องของอัญมณีได้ด้วยนะครับ
ครับต้องขออนุญาตท่านรัฐมนตรีนะครับก็เอ่อเราอยากจะเชิญชวนนะครับให้
ครับ
พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพในช่วงวันหยุดยาววันปิยะนะครับแวะมาดูงานเราจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับก็อย่างเช่นมีเวิร์กช็อปนะครับการทำเอ่อเงินลายไม้เงินเงินงานต่างลายไม้ครับ เมอร์คูเม่นะครับซึ่งคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยพอตีเป็นวงกำไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ชิ้นงานกลับบ้านไปเลยนะครับชิ้นนึงก็ หกพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีกิจกรรม ทุกวัน นะครับโดยเฉพาะไฮไลท์วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเชิญซินแสเป็นหนึ่งนะครับมาคุยเรื่องของอัญมณีกับโชคลาภชะตาชีวิตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ ทางด้านของ lab นะครับ ซึ่งมาตรวจอยู่ที่ชั้น สาม ที่นี่ แล้วผล lab จี ไอ ที มาให้บริการประชาชนนะครับในตัว ทั้งที่ซื้อในงานแล้วก็รวมถึงถ้ามีทรัพย์สินที่บ้านอยากจะตรวจก็ถือมาตรวจที่นี่ได้นะครับ อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมงานกันเยอะๆถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ผมผมผมขออนุญาตนิดหนึ่งในสำหรับจะขอโฆษณาให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ for tourists that visit Thailand during this time, please come to visit the show. I think you see a lot of beautiful jewelry and at a very good value price. So please come to visit the, the show. Thank you so much. Bye bye.